สวัสดีค่ะ มาพบกับมีนาในเยอรมันเหมือนเดิมนะคะ วันนี้มีนาจะไปเลาะยอดกระถินฝรั่งนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้เราจะได้อะไรมั่ง เดี๋ยวมีนาจะพาชมวิวนิดนึงนะคะ มีนาก็พาทุกคนมาชมลูกแบล็คเบอร์รี่สวยๆดำๆเลยจ้ะ ดำๆเมี่ยงๆเลย เอาทำมาให้ทุกคนชมนะคะ สองข้างทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็นลูกแอปเปิลหรือลูกแพรแถวนี้มีเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปหายอดกระถินกันนะคะ ยอดกระถินฝรั่ง หลายๆคนก็ยังสงสัยว่าหน้าตามันเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวมีนาจะพาไปรู้จัก ก่อนที่จะไปถึงยอดกระถินฝรั่งมีนาก็พาทุกคนมาชิมก่อนค่ะ มาชิมก่อน มันอยู่สองข้างทาง ช่วงนี้ผลไม้เยอะมากเลยนะคะ เราชิมลูกแบล็คเบอร์รี่กันไปก่อนนะคะ นี่แบล็คเบอร์รี่จ้า เห็นไหมคะ ด้านในนี้มีแต่ลูกดำๆดกๆเลยนะคะ เป็นผลไม้ที่ขึ้นอยู่ทั่วไปมากมายเลยนะคะ ดกๆดำๆอยู่ด้านบน ใครขยันก็มาเก็บเอานะคะ เอาไปกวน เอาไปทำแยม เอาไปตากแห้ง ป่ะ เราไปหายอดกระถินกันค่ะ อลังการงานสร้างมากๆเลยนะคะ ยอดกระถินมีนาก็มองเห็นมาแต่ไกลๆเลยนะคะ ที่เห็นดอกสีม่วงๆนี่ไหมคะ เข้มๆม่วงๆเนี่ย สุดๆเลยค่ะ แถวนี้เต็มไปหมดเลย ไป เราไปรู้จักยอดกระถินฝรั่งกันนะคะ ภาษาเยอรมันเขาเรียกว่า Vogelwinkel นะคะ Vogelwinkel เขาจะอยู่ในตระกูลถั่วลันเตานะคะ เดี๋ยวมีนาจะมาให้ชมนะคะว่าทำไมว่าถั่วลันเตา นี่เห็นไหมคะ ฝักเขาจะเป็นเหมือนถั่วลันเตา อยู่ในตระกูลนะคะ นี่ตระกูลถั่วลันเตา ใครขยันก็มาสามารถมาเดินรูดได้นะคะ นี่ช่วงล่างนี่อาจจะแก่ ช่วงนี้อ่อนนะ ด้านบนก็จะเป็นดอกนะคะ รสชาติเขาเป็นกระถินนะคะ แต่รสชาติอาจจะไม่แรงเหมือนยอดกระถินเนาะ กินแล้วก็ไม่มีกลิ่นปาก นี่ก็จะเป็นเมล็ดเขานะคะ เห็นไหมคะ สังเกตไหมคะว่าเหมือนกันกับถั่วลันเตาเลยค่ะ เดี๋ยวชิมก่อนนะคะ อันนี้ยังไม่ฝาดยังไม่เฝื่อนนะคะ ใครขยันก็เดินหารูดได้นะคะ เยอะมากมายมากเลย นี่ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะนี่ เยอะแยะอลังการเลยนะคะ แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะเก็บไปช่วงไหนมันมีฝักแล้วก็มีดอกนะคะ จะเอาไปอย่างนี้เลยนะคะนี่ นี่เรียกว่า two in one ค่ะ three in one ค่ะ ก็คือหนึ่ง เราจะได้ทานยอดดอก แล้วก็ฝักนะคะ อันนี้ฝักไม่มีเราก็เอาอย่างนี้ไปก่อนนะคะ นี่คือยอดกระถินฝรั่งนะคะ มีรสชาติเดียวกันกับกระถินเลยนะคะ นี่ตรงนี้เยอะมากค่ะอลังการเห็นดอกสีม่วงๆนี้นะคะ เป็นของเขาทั้งนั้นเลยนู่นสุดไกลลิ่วไปทางนู้นเลยนะคะเดี๋ยวมีนาว่ามีนาจะพาทุกคนไปเก็บไกลๆแถวนั้นมันจะมีร่มนะคะเราจะได้ไม่เก็บตากแดดกันเนาะ นี่จ้ายอดอ่อนๆนะ ดอกไม้ที่ทานได้สวยงามมากเลยค่ะ นี่คือยอดกระถินฝรั่งนะคะหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะคะ เดี๋ยวมีนาจะลงใต้คอมเมนต์ให้เป็นภาษาเยอรมันนะเอาไว้ให้นะคะภาษาเยอรมันเขาเรียก Vogel-Wicke นะคะ เยอะมากน้องผึ้งก็เยอะมากเดี๋ยวมาชมบรรยากาศรอบๆนะคะ ด้านในนี้ก็จะเป็น ที่ทำงานของมีนาเองนะคะ เราก็ออกมานอกรั้วกันเราออกมาชมนอกรั้วกันนะคะ บรรยากาศสวยงามมากค่ะ มีแต่ยอดกระถินนะคะ แล้วเราจะไปแอบเอาด้านหน้านู้นนะคะตรงด้านหน้านู้นจะมีร่มหน่อยหนึ่งจะได้เก็บสบายขึ้นนะคะ ถึงแดดจะไม่ร้อนอยู่ราวๆ22 องศา แต่แสงเขาแรงมากเลยนะคะจะทำให้เราไหม้ได้นะคะ นี่ตรงนี้มียอดอ่อนๆจ้าดอกยังไม่ค่อยเยอะ มีร่มให้นิดหนึ่งนะคะ รู้สึกว่าจะมีน้องกวางน้องกระต่ายแน่นอนเลยนะคะนี่หลุมที่เขามาแอบอยู่นะคะเป็นหลุม ต้องเป็นน้องกระต่ายแน่นอนเลยแอบมากินผักเรา ไปแล้วเราเก็บกันค่ะ มีนาชอบเอาไป ลวกไม่ใช่ไปลวกพูดผิดไปทำกับ ขนมจีนนะคะแล้วก็ซาวน้ำปลาร้าใส่พริกป่น แล้วก็รูดดอกแล้วก็รูดใบลงไปอร่อยมากเลยนะคะ ใครจะเก็บผักก็ศึกษาข้อมูลก่อนนะคะ รสชาติเขามีกลิ่นเดียวกันกับกระถินเลยนะคะกลิ่นเดียวกันนะคะทดแทนกระถินได้เขาอยู่ในตระกูลถั่วลันเตานะคะ อยู่ในตระกูลถั่วลันเตา มีนาไม่ขอเด็ดนะคะเพราะมันใช้เวลานานมีนาขอสาวเอานะคะขอสาวเอา นี่ตรงนี้ก็มีแต่สวยๆเลยนะคะ เลือกไม่ถูกค่ะว่าจะสาวตรงไหนดีเพราะมันเยอะไปหมดเลยนะคะ นี่ ถ้าเอากรรไกรมานี่จะดีมากเลยนะคะกรรไกร อุ้ย จะเป็นหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะคะเนี่ยถ้าเราไปถึงบ้านนะคะเราก็จะไปรูดดอกอย่างนี้นะคะรูดนี่รูดลงเลย นี่รูดแบบนี้นะคะ แล้วก็เด็ดยอดอ่อนๆลงไปนะคะนี่อย่างนี้ ซาวกับขนมจีนนี่อร่อยมากเลยนะคะ หรือใครจะไปชอบทานกับน้ำพริกก็อร่อยเอาไปทานได้หลากหลายเมนูนะคะเพราะกลิ่นเขาก็จะคล้ายๆกระถินบ้านเรานะคะ เป็นผักธรรมชาติที่ทานได้นะคะ ที่ทานได้ หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะคะ เขาอยู่ในตระกูลถั่วลันเตานะคะ เขาเรียกว่าลันเตาป่าค่ะ เรียกว่าลันเตาป่านะ เดี๋ยวเราจะไปสอยตรงนี้กันสักหน่อยหนึ่งค่ะ ตรงนี้รู้สึกว่ายอดอ่อนๆงามๆเลยนะคะ ตรงไหนที่ยังไม่ค่อยมีดอกนะคะ ตรงนั้นก็จะเป็น ยอดอ่อนๆนะคะ หรือเราจะเอาแบบตรงช่วงที่มีดอกไปก็ได้ แล้วก็เรารูดดอกนะคะ พอดอกเขาก็เป็นพวงเป็นพุ่มใหญ่ดี แล้วก็ ทานได้เช่นกันนะคะ ดอกไม้สวยๆทานได้นะคะ สาวๆไทยต่างประเทศก็สามารถไปค้นคว้าดูได้นะคะ นี่ดอกและหน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ดอกจะเป็นสีม่วงเป็นช่อขึ้นมา แล้วก็ฝักเขาก็จะเป็น แบนๆเล็กๆนะคะ เป็นแบนๆเล็กๆ นี่จะเป็นแบบนี้ เหมือนกับถั่วลันเตาหมดทุกอย่างเลยนะคะ เพียงแค่เขาย่อยลงมาเป็นจิ๋วๆนะคะเนี่ย เป็นแบบนี้นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ มาเราเก็บต่อค่ะ เป็นผักที่สามารถทดแทนยอดกระถินได้นะคะ ทานแล้วไม่มีกลิ่นปากนะคะ กระถินบ้านเรานี่กลิ่นจะแรงนิดนึง ถ้าเราทานเราก็จะมีกลิ่นปากเนาะ ถ้ามีกรรไกรมาด้วยนี่ลุ้นน่าดูเลยนะคะ เราไม่ได้พกกรรไกร เราเลิกงานแล้วก็ เรารู้ว่ามันมีอยู่แถวนี้นะคะ แต่ก็ไม่คิดว่ายังอ่อนอยู่ เอาไปทานกับหอยนางรมก็อร่อยนะคะ หอยนางรม ไปทานกับส้มตำก็อร่อยค่ะ ส้มตำ เดี๋ยวขอวางไว้ก่อนนะคะ ถ้าฝรั่งมาเห็นเขาไม่รู้เขาก็บอกว่ามีนามาเด็ดดอกไม้ธรรมชาติค่ะ <laughs> แต่ถ้าเขารู้ว่ากินได้เขาก็เด็ดเหมือนกันนะคะ แต่ว่าฝรั่งเขาเป็นคนที่ไม่ชอบศึกษาข้อมูลผักป่านะคะ ส่วนมากแล้วเขาจะไปซื้อผักตามซูเปอร์มาร์เก็ตมากินกันที่มันติดป้ายติดกล่องไว้ว่าอย.นะคะ ที่อย.ถ้าเป็นผักตลาดบ้านเราเขาก็ไม่กินนะคะ เขาหาว่าผักไม่ผ่านคุณภาพอย.นะคะ แต่มีนาชอบทานผักธรรมชาติค่ะ เพราะมันมีรูแล้วก็ปลอดสารพิษนะคะ เพื่อนๆถามมีนาว่ามีนาเธอทำงานที่นี่มากี่ปีแล้วทำไมเธอไม่เคยป่วย เคล็ดลับที่เราไม่เคยป่วย นี่ค่ะ ทานผักทานหญ้าเยอะๆ ถ้าฝรั่งเขาบอกว่าเรากินหญ้านะคะ นี่ค่ะ คือทั้งหมดนี่คือสมุนไพรนะคะ หญ้าคือสมุนไพรค่ะ สวยสวยค่ะ นี่หน้าตาสวยมากเลย สวยจนแทบจะไม่กล้ากินนะคะ แต่เขาทานได้นะคะ เขาทานได้ Vogel-Wicke นะคะ Vogel-Wicke อันนี้ก็จะเป็นเดี๋ยวมีนาจะให้ชมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นฝักแก่ๆของเขานะคะ ฝักแก่ๆของเขา อันนี้ก็จะแก่แล้วค่ะ มันเหนียวแล้วมันทานไม่ได้เนาะ ผักชนิดนี้ไม่ต้องหาไปปลูกที่สวนนะคะ ในธรรมชาติมีให้เก็บมากมายนะคะ ที่สวนมีนาก็มีค่ะ ก็เลยปล่อยให้เป็นไม้ประดับไม่เคยเก็บเขานะคะ ไม่เคยเก็บเขา เพราะว่าเขาออกดอกมาเขาสวยดีค่ะ ก็เลยปล่อย เรามาอยู่ต่างเมืองต่างแดนเราก็ต้องมาหาศึกษาข้อมูลนะคะ ว่ามีผักใบเขียวชนิดใดที่เราทานได้นะคะ เราสามารถที่จะค้นคว้าหาข้อมูลในหนังสือได้นะคะ หนังสือแล้วก็เอาผักมาเปรียบเทียบว่าใช่อย่างที่เขาว่าไหมแล้วก็เข้าไป Google ไปค้นหาข้อมูลได้นะคะ บางคนเขาบอกว่าถ้าฝรั่งรู้เขากินได้ผักคงไม่เหลือหรอก ไม่ใช่ไม่จริงนะคะ เพราะว่าฝรั่งบางคนเขาไม่รู้เขาก็คือไม่รู้เขาไม่ได้ศึกษาข้อมูล ก็เหมือนคนไทยบ้านเราอยู่เมืองไทยก็ใช่ว่าจะรู้จักผักไปทุกชนิดใช่ไหมคะ นี่สวยมากเลยนะคะ นี่เมื่อกี้มีนาเด็ดออกไปเห็นไหมคะ นี่ดอกสวยๆยังอยู่เลยนะคะ คือเราเอากะว่าทานยอดด้วยแล้วก็ดอกอ่อนๆนะคะ ถ้าฝักอ่อนๆติดไปก็ไม่เป็นไร ถ้าเอายาวเกินไปก็จะฝักแก่จะติดค่ะ นี่สวยมากเลยค่ะ สวยมากเลย ดอกไม้ทานได้ในประเทศเยอรมัน นี่อันนี้ฝักก็ยังอ่อนๆอยู่นะคะ ถ้าใครขยันอย่างที่มีนาบอกนะคะ มานั่งรูดเอาฝักนะคะหรือเอาดอกเขาไปรวมแล้วก็เอาไปผัดได้นะคะ ธรรมชาติที่นี่สวยงามมากเลยค่ะ นี่ทุ่งหญ้าสวยงามมากเลยนะคะ แล้วก็มีคนแก่สองคนขับรถมานั่งรถคนแก่เนาะ รถไฟฟ้า เราก็สามารถที่จะพาหมาพา ลูกเต้ามานั่งเล่นนะคะ มานั่งเล่นมานั่งปิกนิกทานอาหาร แล้วก็ มาเก็บผักกระถินด้วยนะคะ เป็นบรรยากาศที่ดีมากเลยนะคะเขียวชอุ่มเลยนี่ ให้ทุกคนชมบรรยากาศรอบๆนะคะ ไปเราไปเก็บกันต่อค่ะ จะทานผักก็ศึกษาข้อมูลให้มั่นใจนะคะ บางคนก็ทานผัก ไม่ศึกษาข้อมูลให้มั่นใจ แล้วก็ไปเก็บคู่เหมือนมา แล้วก็มาโทษว่ามีนาพากิน อย่าหาทำนะคะ นี่มีแต่ยอดสวยๆเลยจ้า อันนี้ช่วงหลังๆมานี่รู้สึกว่าจะสาวแล้วนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะเก็บทำไม <laughs> เดี๋ยวยังไงเราก็กลับไปถึงบ้านเราก็เขาเรียกว่าอะไร เราก็ต้องไปนั่งคัดเลือกแยกอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะเอาเขาเข้าตู้เย็นเนาะนี่อาจจะได้มาแบบนี้เนาะ เพื่อที่จะเอาเข้าตู้เย็นต้องไปตัดเรียงความอีกทีหนึ่ง เราก็เลย <laughs> ไม่เสียเวลาขอสาวเลยนะคะ เนาะ นี่เป็นกำๆอย่างนี้เลยค่ะ ตอนนี้ผักและกระถินเราก็เริ่มได้เยอะแล้วนะคะ ได้เยอะแล้วมีนาก็กองไว้หลายกองเลยนี่หนึ่งตรงนี้ก็หนึ่งกองใหญ่ๆ ตรงนี้เห็นไหมคะกองใหญ่ๆ อาจจะไม่ค่อยเห็น ตรงนู้นไปอีกกองใหญ่กองหนึ่ง ตรงนู้นก็อีกกองหนึ่งนะคะ นี่คือผลงานของเราค่ะ ผลงานเก็บผักกระถินวันนี้ อาจจะไม่สวยเหมือนใครนะ แต่ว่าได้เยอะมากเลยค่ะ รุ่นนี้ไปเก็บผักแข่งกับใครก็ชนะนะคะ รุ่นนี้ รุ่นสาว <laughs> รุ่นสาวเอานะคะ นี่เก็บผักได้เยอะมากนี่เห็นไหมคะได้เยอะมาก แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ เยอะแยะเลยกินหลายมื้อเลย ไม่หลายมื้อแล้วค่ะสัก2-3มื้อนะคะ แล้วหมดเมื่อไหร่แล้วเราค่อยกลับมาเอาใหม่ นี่คือผลงานของเรา เดี๋ยวยกให้มาดูอีกทีหนึ่งนะคะ กำใหญ่มากเลยค่ะ สวยๆเลยจ้า ยังไงมีนาก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปและมา ติดตามมาให้กำลังใจมีนาเนาะเดี๋ยวมีนาจะลงใต้คอมเมนต์ให้นะคะ ว่าผักชนิดนี้ชื่ออะไรนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับบ้านระหว่างทางเดี๋ยวมีนาจะ ถ่ายผลไม้ข้างทางไปให้ชมนะคะ ทางที่เรากลับบ้านนะคะ มันจะมีผลไม้อยู่นะคะ นี่คือด้านหลังของเราเนาะผลไม้ข้างทาง เราไปชมกันเลยค่ะว่ามีอะไรมั่งนะคะ เรามาถกยอดกระถินฝรั่งกันนะคะ นี่คือยอดกระถินฝรั่งค่ะ เรามาถกเอานะคะ เราไม่ได้เด็ดนะคะ นี่เราถกเอาเลยนะคะ เยอะแยะเลยนะคะ กระถินฝรั่ง กระถินฝรั่งจ้า สวยไหมคะ สวยไหมคะกระถินฝรั่งนะคะ